วันนี้เสนอตอน
เราอาจจะกำลังโดนจับตามองอยู่ก็ได้นะ หรือว่า อี พี สอง ของ Outside the Box the Series นั่นเองค่ะ
ถ้ามีใครมาเห็นแย่แน่เลยเนี่ย ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายๆคนถึงชอบเอาสติกเกอร์มาแปะไว้ที่กล้องคอมวันนี้ Outside the Box มีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ
ทำงานทำงาน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วกับพอดแคสต์ของขวัญ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปดูเรื่องราวต่างๆผ่านมุมมองของขวัญเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันแล้วกับรายการของแพงของขวัญ X Lenovo Outside the Box the Series วันนี้เสนอตอน
เราอาจจะกำลังโดนจับตามองอยู่ก็ได้นะ หรือว่า อี พี สอง ของ Outside the Box the Series นั่นเองค่ะ
ทุกคนรู้สึกไหมคะว่าช่วงเนี้ยชีวิตเราโคตรเปลี่ยนไปเลย เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะไปหาอาจารย์ใช่ปะเราก็แค่เดินไปหาครู แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า เราต้องใช้ซูมคุยกับครูแหละ เมื่อก่อนนะเราจะเจอเพื่อนเมาส์มอยกับเพื่อนอะเราก็แค่เดินไปหาเพื่อนปะแต่ว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราอะก็ต้องซูมคุยกับเพื่อนแล้วอะทุกคนดูดิว่าชีวิตเราช่วงเนี้ยทุกอย่างอะต้องใช้คอมทั้งหมดเลย ตื่นเช้าก็เปิดคอม จะดู YouTube ก็เปิดคอม จะทำงานก็ต้องเปิดคอม ขนาดจะเมาท์มอยกับเพื่อนอะยังต้องเปิดคอมเลย ชีวิตเราตอนเนี้ยทุกอย่างอยู่กับคอมค่ะ
เขาถึงเรียกชีวิตช่วงนี้ว่า New Normal ยังไงล่ะ ชีวิตของเราที่กลายเป็นแบบใหม่ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็อย่างที่ขวัญพูด ทุกอย่างอะตอนนี้ก็อยู่บนคอมหมดเลย แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าโลกของอินเทอร์เน็ตอะอันตรายกว่าที่ทุกคนคิด
ใช่แล้วค่ะทุกคนคะ เนื่องจากชีวิตของเราเปลี่ยนผ่านสู่ความเป็นออนไลน์มากขึ้น เราก็เลยต้องรักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากภัยออนไลน์ต่างๆค่ะทุกคนคะ เพราะว่ามันมีแฮกเกอร์หรือว่าคนกลุ่มนึงอะที่คอยจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย
แล้วแฮกเกอร์พวกนี้เนี่ยมาทำอะไรกับ Facecam ของพวกเราล่ะคะ วันนี้ของแพงของขวัญและ Outside the Box the Series จะพาทุกคนไปดูว่าชีวิตธรรมดาธรรมดาของพวกเราในยุคของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่แน่นะ อาจจะมีใครดูเราอยู่ก็ได้
ในชีวิตประจำวันของทุกคนเนี่ยก็คงจะดาวน์โหลดทุกอย่างจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมล่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราดาวน์โหลดมาอาจจะมีพวกไวรัสต่างๆก็ได้ ถึงแม้ว่า Lenovo IdeaPad Slim สาม ไอ ของเราเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Virus and Threat Protection ซึ่งจะสามารถป้องกันพวกไวรัสหรือว่ามัลแวร์จากอินเทอร์เน็ตได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมีมัลแวร์ซ่อนอยู่ แล้วเราเผลอคลิก run ขึ้นมาเนี่ยคอมเราก็จะติดไวรัส และแฮกเกอร์ที่น่ากลัวทั้งหลายทั้งแหล่ก็จะเข้ามาและอาจจะเปิดกล้องมาดูเราทำสิ่งต่างๆอยู่ก็ได้ แบบเนี้ย นี่มันอะไรเนี่ย คุยกับไอวี่ไอวี่ไม่มาสิ ไอวี่ไม่เข้า meeting อะจะทำยังไงล่ะ โอ้ยง่วงเนาะ ต้องตื่น
แย่จริงๆแล้วล่ะขวัญ แฮกเกอร์มองอยู่ซะขนาดเนี้ย
ถ้ามีใครมาเห็นแย่แน่เลยเนี่ย
เห็นไหมคะทุกคน เมื่อมีแฮกเกอร์เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ชีวิตธรรมดาธรรมดาของเราก็อาจจะกลายเป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ ไม่แน่นะ ถ้าสมมุติเราทำอะไรหลุดๆไป แล้วคลิปหลุดของเราอะขึ้นมาอยู่บนโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ สิ่งอะไรที่ไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน เราควรจะระวังตัวไว้ดีๆนะคะ แล้ววิธีป้องกันที่ง่ายที่สุดที่ Outside the Box Series และของแพงของขวัญจะแนะนำทุกคนได้ก็คือ สิ่งนี้เลย ตริง เราก็ต้องหาอะไรปิดกล้องของเรานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า
Lenovo IdeaPad Slim สาม ไอ
จะสามารถช่วยอะไรเราในเรื่องนี้ได้บ้างค่ะ ไปดูกันครับ
กล้อง Lenovo IdeaPad Slim สาม ไอ ของเราเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Privacy Shutter ค่ะทุกคน ซึ่งก็คือเราสามารถที่จะเปิดกล้องของเราตรงนี้ได้นั่นเอง บอกเลยนะว่าในฐานะโปรแกรมเมอร์ สิ่งนี้โคตรสำคัญเลยทุกคนรู้ปะ เพราะว่าแฮกเกอร์มันสามารถเข้ามาทางมัลแวร์แล้วก็เข้ามาที่กล้อง Facecam ของเราได้ แล้วมันก็จะคอยดูตลอดเวลาค่ะทุกคนค่ะดังนั้นเวลาที่เราไม่ใช้คอมเนี่ย การปิดตรงนี้ไว้อะถือว่าสำคัญมากๆเลยนะ ดังนั้น Privacy Shutter ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะทุกคนคะ
แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เราของแพงของขวัญก็อยากจะมาฝากข้อคิดเกี่ยวกับ Cyber Security ให้กับทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ก็คือนอกจากแฮกเกอร์เนี่ยเขาอาจจะแฮกเข้ามาในกล้องของเรานะคะ เขาก็อาจจะหาวิธีอื่นที่แฮกเข้ามาให้เอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปได้ค่ะ อย่างเช่นแฮกเข้ามาในไมค์เพื่อที่จะเอาคลิปเสียงออกไปปล่อย หรือว่าในแง่ของการแฮกเข้ามาใน account ของโซเชียลมีเดียต่างๆของเรา แล้วก็เอา account เราไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทุกคนระวังตัวไว้นะคะ แล้วก็สุดท้ายวันนี้เราก็อยากจะขอขอบคุณ
Lenovo IdeaPad Slim สาม ไอ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งนอกจากเครื่องเนี่ยจะมีตัวที่คอยป้องกันพวกเราจากไวรัสต่างๆอินเทอร์เน็ต built in มาให้แล้วเนี่ย ยังจะมี privacy shutter ซึ่งสามารถทำให้เราเปิดปิดกล้องแคมของเราได้ในตัวเลยล่ะค่ะทุกคนคะมันทำให้เราสามารถป้องกันตัวเองได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะไม่ต้องไปหาเทปมาแปะแล้วยังจะทำลายกล้องแคมอีกนะคะทุกคนคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Lenovo มากๆเลย ที่ทำให้โลกอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยปลอดภัยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ของแพงของขวัญ X Lenovo Outside the Box Series ก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ของแพง
ของขวัญขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย